วิธีการประกอบกรองเชื้อเพลิงเข้ากับตัวรถ ใส่เลย ใส่โอริง โอเค ต่อไป MAZDA3BP ตัวใหม่ นี่มันบ่เข้านี่ว่ามัน กดไว้แล้วก็ไปเอาตัวนั้นมา เหล็กอะนะ ก็จะใส่เหล็ก ใส่เลย ได้เบิด บ่เกี่ยว ได้บ่ ได้แล้วก็หมุนหา บ่ มันมีอันนี้เห็นบ่
เข้าแล้วนี่พี่
เออ เข้าแล้วก็ตำเลย มาเทิงๆ เราก็ใช้เครื่องมือพิเศษขัน
เข้าแล้วเนาะพี่
ใช้แรงสักหน่อย ได้อยู่บ่ ได้บ่ เน้นไว้ อย่ากระตุกมัน ดัน ค่อยๆ ดัน เออ ได้บ่ เดี๋ยวอ้ายสิดึงช่วย กดไว้ ดันช่วยแหน่ เอา แตกแล้ว ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เป็นมาร์ก ตามมาร์กกันละ มาร์กที่นี่ เห็นปะ
ได้อยู่พี่
เข้าแล้ว เนี่ย จะเข้าแล้ว เป็นแบบนี้ มันจะหมุนไปใส่บ่ได้เลย เห็นบ่ โอเค ทำการเป่าลมก่อน เป่าลมทำความสะอาด MAZDA3BP ครับผม
เอาเลยบ่พี่
เออ เป่าเลย พอ ล็อกอีก การล็อกเลย ล็อก ปลั๊ก เสียบปลั๊กต่างๆ เขียนวันที่ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เปลี่ยนกรองเชื้อเพลิง วิธีการใส่กรองเชื้อเพลิงเนาะ อันนี้
ปิดแล้ว
เขียนก่อน เขียนวันที่ก่อน
เขียนวันที่
แล้วก็เขียนวันที่ วันที่เราเปลี่ยนกรองเชื้อเพลิง เผื่อรถมีปัญหาจะได้รู้ว่าเราเปลี่ยนวันไหน เราก็จะได้แก้ไขได้ 67 B A331
เขียนตรงไหนวะพี่
เขียน B ทางใต้ก็ได้ เขียนแค่ B ละ โอเค เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ